คือถ้าไม่สวยนี่คนเกลียดทั้งกองถ้าไม่สวยนี่คนเกลียดทั้งกอง
ถ้าไม่สวยนี่คนเกลียดทั้งกอง
เอออีใบแก้เพลงอีใบนิสัยไม่ดีเลย
มีเคยงอนไหม
ฮะ
หรอจริงเหรอ
บ้า
จริงเหรอ
ไม่เคย
โอ้
อ๋ออะไร
หรือมันเกินไป ตะลุยกองถ่าย
ตะลุยกองถ่าย สวัสดีค่ะใบเฟิร์นค่ะรับบทเป็นงาจากเรื่องสร้อยสะบันงา
สวัสดีครับนายณภัทรครับรับบทเป็นเทียนในเรื่องสร้อยสะบันงาครับ
ไม่บ่อยค่ะแต่นี่ไม่ค่อยงอนไง
ไม่ไหว งอน
ไม่เคยง้อค่ะเขาไม่เคยง้อค่ะ
ผมไม่รู้เลยว่าเขางอนตอนไหนมีรู้แค่อันเดียวเนี่ยมีเคยงอนไหม
ฮะ
หรอจริงเหรอ
บ้า
จริงเหรอ
ไม่เคย
โอ้
อ๋ออะไร
งอนเยอะทุกครั้งที่ไม่ตอบไลน์มันงอน
ยอมถ่ายด้วย ไม่อ่านและถ้าเกิดไลน์ไปเรื่องที่มันไม่ชอบมันจะไม่อ่านแต่ถ้าเกิดพิมพ์แล้วแม่ชอบกินเค้กอะไรผลไม้ตอบมาได้แต่อะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างงี้เป็นอย่างงี้ค่ะ
เขาขี้แกล้งจนหลังๆผมรู้สึกว่าถ้าผมไม่แกล้งผมเสียเปรียบ
คดีพลิก หัวหมอสุดๆ
อะไรนะ แกล้งอะไรผมเหรอหลายอย่างนี่ขี้กวนกวนมากเลยคือถ้าไม่สวยนี่คนเกลียดทั้งกองถ้าไม่สวยนี่คนเกลียดทั้งกอง
ขอหลักฐาน
ถ้าไม่สวยนี่คนเกลียดทั้งกอง
เอออีใบแก้เพลงอีใบนิสัยไม่ดีเลยคุณแกล้งทุกอย่างเลยค่ะแบบเดินผ่านอะไรก็ล้อกินอะไรก็ถ่ายอะไรก็ขู่ฟ้องแม่อะไรเงี้ยแกล้งหมดแล้ว
แกล้งทุกคนต้องไปสัมภาษณ์พี่ปั้น
เบาๆปั้นก็ไม่ใช่น้อย แต่นายก็ชอบแกล้งนะนายจะมีแบบต้องระวังดีๆเพราะเป็นคนหยิบโทรศัพท์แล้วเปิดกล้องไวมากด้วยความตัวสูงแล้วคุยเพื่ออย่างเงี้ยแต่มืออยู่ข้างล่างแล้วทุกอย่างเป็นเหนียงกับเป็นรูจมูก
เดี๋ยวเอาขึ้นมานิดนึงอย่างนี้
โอเคข้างล่างด้วย
ตอบยากไม่เคยเห็นโหมดขี้เกียจของเขามีไหม
มีนะแต่ไม่ได้อยู่ในกองอ่ะ
อ๋อของผมก็ไม่น่าจะอยู่ในกอง
ไอ้นายกินเก่ง
ดูชุดของใบเฟิร์นทั้งเรื่องดีๆนะครับช่วงนี้ฮะโฟกัสไปเลยนะครับอย่าดูแต่หน้าเขานะ
เอาปะล่ะช่วงนี้ถึงตรงนี้เอาปะล่ะนาย
พิสูจน์
มันมีชุดที่ไม่มีศูนย์
งั้นผมถอนคำผมถอนคำผมถอนคำ
เดี๋ยวรอดูวันเปียกเลยซีนต่อยนะคะถ้าเห็นพระเอกอะไรจะต่อยปุ๊บแต่สาวเสื้อออกมาจับในกางเกงปุ๊บปุ๊บแล้วค่อยต่อยได้เนี่ยสังเกตดีๆนะคะเขามีช่วงแบบปุ๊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 บอย่างงี้โอเคเสมอกันยัง
พอแล้วพอแล้ว ป้ายไปถือ อ๋อ
โอเค
เบื่อนี้คือเบื่อในเรื่องอะไร
เบื่อกันเองป่ะ
เบื่ออะไรก็ได้เหรอ น่าจะบอกละมั้งเขาไม่น่าจะเขาน่าจะเบื่อยากเบื่อแล้วเนี่ย
เคยเพื่อนรัก
ตอบจริงๆ
มีบ้างเวลาไม่ตอบไลน์อะ
จากใจเลย
<laughs> แต่เวลามีเรื่องอะไรที่แบบเดือดร้อนจริงๆจะตอบเร็วแต่เรื่องอื่นมันไปแอบเปิดอ่านแล้วก็ไม่เข้าไปดู เอาไป เลย
ไม่ได้แบบถึงอ้อนเขานะก็แบบทั่วไป
นายจะเป็นคนน่ารักกับผู้ใหญ่กับแบบทุกคนในกองอะไรเงี้ยส่วนใบก็มีแต่ศัตรูแกล้งเขาไปทั่ว อะไร
ไปนางสุดอะไรบอกสิ
พอก่อน ก็รัก
ไม่นี่ชอบแบบไปของกินนี่ให้คุณอย่างคุณแม่ผมเนี่ยส่งเค้กล่าสุดส่งเค้กอร่อยมาส่งนู้นส่งนี่พรุ่งนี้ถ่ายโฆษณายังยอมกินเลยนะเค้กใบเฟิร์นพิมพ์ชนกส่งมาให้เลย
เออ
ใบน่าจะใบ
จริงเหรอนี่ว่านาย
คือผมอะใจร้อนแต่ผมมันไม่พูดผมจะเงียบ
อ๋อแต่นี่พูดมากก็เลยดูเหมือนแบบ
เออ
<laughs> นายมันดูเป็นคนแบบถี่ถ้วนอ่ะเป็นคนรอบคอบเป็นคนดูไม่ออกว่าใจร้อนนะเหมือนคิดแล้วคิดอีกกว่าจะออกมาเป็นอันเนี้ย น่าจะเฟิร์นนะ
<laughs> อืมใช่เหรอ
เธอดูแบบมีของพร้อมอ่ะแค่ปวดหัวหูหางคิ้วอะไรนางมียาทุกชนิดอยู่ในกระเป๋าก็คิดว่าไม่น่าลืม
นู่น
แม่เตรียมให้ขอบคุณค่ะแม่หนูกินไปครึ่งนึงอะนั้น เคยลืมตื่น
จริงเหรอคือยังไงอะ
ใช่แต่ว่าอยู่กับยายอยู่แล้วไงในคอนโดอยู่ด้วยกันคนละห้องแล้วปกติจะตื่นตลอดทุกอย่างเสร็จสับไม่ตื่น
ฮะ
ไม่ตื่นไปเลยลืมเวลาตื่นไปเลยอะ
อ๋อก็คือหลับอย่างนั้น
ลืมอะไรพีคสุด
หรือมันเกิดไป <laughs> แหมเราก็เหมือนกันแหละเนี่ย
จำไม่ได้เหมือนกัน
<laughs> สวยด้วยตลกด้วยหายากนะครับ
สวยด้วยตลกด้วยหายากนะครับ
ไอ้นายดุมาก
จริงเหรอ
เป็นคนดุ หน้าตาเป็นคนประสาทอ่ะแล้วนายก็วิ่งไปกระโดดไปไม่มีใครสนใจหนูเลยแล้วก็วิ่งทิ้งหนูไปเลยปล่อยหนูนอนอยู่ตรงแบบสนามหญ้านั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆหญ้าเต็มตัวก็แบบ
คือมันไม่มีคนมาไง
เล่นไม่เนียนอ่ะ